สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมอก้อง สรวิชญ์เชิญชวนแพทย์ทันตแพทย์พยาบาล มาช่วยฉีดวัคซีนที่บางซื่อจากสถานการณ์การระบาดของโควิด -19 ในปัจจุบันยังมีการระบาดอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้น หลังจากที่มีการระบาดแพร่กระจายเพิ่มของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนในหลายพื้นที่ ในขณะที่ศูนย์ให้บริการการฉีดวัคซีนตามจุดต่างๆ ก็มีจำนวนผู้มาใช้บริการเยอะมากขึ้น หมอก้อง สรวิชญ์ สุบุญเป็นอีกหนึ่งบุคลากรทางการแพทย์ที่ประจำอยู่ที่จุดบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ที่สถานีกลางบางซื่อและมักจะโพสต์รูปและข้อความลงไอจีอยู่บ่อยครั้งล่าสุด 10 มกราคม 65 หมอก้องโพสต์ข้อความอีกครั้งผ่านไอจีว่าสัดส่วนของผู้มารับบริการกับผู้ให้บริการไม่สมดุลกันอย่างแรงครับขออนุญาตเชิญชวนแพทย์ทันตแพทย์พยาบาลที่มีเวลาว่างจากงานหลักมาช่วยลงแรงกันที่สถานีกลางบางซื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ